สาเหตุที่ทำให้ราคาทองปรับตัวสูงขึ้นเรื่อยๆ ทองคำครับมักถูกพูดถึงเสมอในฐานะสินทรัพย์ที่มีค่า และทองคำครับก็ยังเป็นที่นิยมทั้งในรูปแบบเครื่องประดับการออม และการลงทุนในระยะยาว สิ่งที่น่าสนใจคือ หากเรามองย้อนไปหลายสิบปีครับ เราจะเห็นได้ว่าราคาทองมีแนวโน้มสูงขึ้นเรื่อยๆ ถึงแม้บางช่วงครับจะมีการปรับราคาลง แต่ถ้ามองในภาพรวมครับระยะยาวกราฟราคาทองคำครับกลับชี้ขึ้นอย่างต่อเนื่อง อะไรคือสาเหตุหลักที่ทำให้ราคาทองสูงขึ้นในระยะยาว มาฟังไปพร้อมกันเลยนะครับ ก่อนจะดูเนื้อหาในคลิปครับผมมีของดีมาฝาก ถ้าคุณครับกำลังมองหาโบรกเกอร์ที่น่าเชื่อถือได้ และเปิดให้บริการมากว่า 15 ปี XM เป็นโบรกเกอร์ระดับโลกที่เทรดเดอร์ทั่วโลกไว้วางใจ และที่สำคัญแค่เปิดบัญชีก็รับโบนัสฟรีๆไปเลย 30 เหรียญโดยไม่ต้องฝากเงินแม้แต่บาทเดียว ใครที่ยังไม่มีบัญชีครับรีบเลยโอกาสดีๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ เรื่องแรกเลยครับผมเป็นเรื่องของเงินเฟ้อ เพราะเงินเฟ้อครับคือศัตรูของมูลค่าเงินสดหนึ่งในปัจจัยหลักที่ทำให้ราคาทองคำมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น เมื่อค่าเงินอ่อนค่าลงจากราคาสินค้าและบริการที่แพงขึ้น ทองคำครับจึงถูกมองเป็นตัวเก็บมูลค่าที่ไม่เสื่อมราคายกตัวอย่างเช่นในปี 1970 ครับราคาทองคำอยู่เพียง 35 ดอลลาร์ต่อออนซ์แต่ในปัจจุบันครับราคาทองคำทะลุ 3,700 ดอลลาร์ต่อออนซ์ไปแล้วและการที่ค่าเงินครับสามารถซื้อของได้น้อยลงเรื่อยๆก็จะทำให้ผู้คนเริ่มหาสินทรัพย์ที่เก็บมูลค่าได้ดีกว่าเงินสดสิ่งนั้นก็คือทองคำนั่นเองต่อมานะครับเป็นเรื่องของความต้องการทั่วโลกที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทองคำครับไม่ได้เป็นแค่เครื่องประดับแต่ยังมีความต้องการจากหลายภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นธนาคารกลางของประเทศต่างๆที่มักจะสะสมทองคำสำรองเพื่อใช้ค้ำค่าเงินและสร้างความเสถียรภาพทางการเงินนักลงทุนสถาบันเขาจะใช้ทองคำเพื่อกระจายความเสี่ยงในพอร์ตการลงทุนและในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีจะใช้ทองคำในวงจรอิเล็กทรอนิกส์เซมิคอนดักเตอร์และอุปกรณ์การแพทย์ความต้องการที่ขยายตัวในหลายอุตสาหกรรมนี้ทำให้ปริมาณทองที่หมุนเวียนในตลาดส่งผลให้ราคาทองคำขึ้นในระยะยาวต่อมานะครับเป็นเรื่องของการผลิตทองคำที่มีข้อจำกัดแม้โลกเราครับจะมีแหล่งแร่ทองคำอยู่หลายแห่งแต่การขุดทองนั้นต้องใช้ต้นทุนสูงและยิ่งเวลาผ่านไปครับทองคำก็ขุดยากขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากแหล่งแร่คุณภาพครับถูกใช้ไปมากแล้วผลผลิตทองคำจึงไม่สามารถเพิ่มขึ้นทันกับความต้องการและยังขาดดุลระหว่างอุปสงค์อุปทานจึงเป็นแรงผลักดันให้ราคาทองคำสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนั่นเองต่อมานะครับเป็นเรื่องของความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจและการเมืองเป็นสิ่งที่ทุกคนครับไม่สามารถคาดการณ์ได้เลยว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่อย่างเช่นวิกฤตการเงิน สงคราม ความขัดแย้งระหว่างประเทศ การระบาดของโรคใหญ่ ยกตัวอย่างที่เราเคยเจอกันก็คือโควิด -19 ซึ่งมีผลกระทบมากๆ นักลงทุนจึงหนีมาถือทองคำเพราะถูกมองว่าเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย ยิ่งเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นบ่อย ราคาทองคำก็ยิ่งได้รับแรงหนุนให้สูงขึ้นเรื่อยๆ เช่นกัน ต่อมานะครับเป็นเรื่องของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐหรือ USD ราคาทองคำมักถูกอ้างอิงด้วยดอลลาร์สหรัฐ เมื่อราคาดอลลาร์อ่อนค่าลง ราคาทองมักจะปรับตัวสูงขึ้น เพราะนักลงทุนจากประเทศอื่น สามารถซื้อทองได้ถูกลง ส่งผลให้ความต้องการทองมากขึ้นโดยอัตโนมัติ ต่อมานะครับเป็นเรื่องของการเก็งกำไร และกระแสตลาด ทองคำไม่ได้ขึ้นเพราะปัจจัยพื้นฐานอย่างเดียว แต่ก็ยังถูกขับเคลื่อนได้โดยการเก็งกำไรของนักลงทุนทั่วโลก การที่ทองคำเป็นสินทรัพย์ที่มีตลาดซื้อขายขนาดใหญ่ทำให้มีกลไกเก็งกำไร เข้ามาเสริมแรงขายขึ้น จนสามารถดันราคาในระยะยาวได้อีกด้วย และปิดท้ายครับ สิ่งที่ทำให้ทองคำขึ้น คือเทศกาลหรือพิธีมงคล จะมีความต้องการซื้อขายทองคำพุ่งสูงขึ้นทุกปีทำให้ราคาทองครับอยู่ในทิศทางขาขึ้นเสมอมา โดยสรุปนะครับ เมื่อรวมปัจจัยทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องเงินเฟ้อ ความต้องการทั่วโลก ข้อจำกัดในการผลิต ความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ ค่าเงินดอลลาร์ และการเก็งกำไร จะเห็นได้ว่าทองคำไม่ได้เป็นเพียงสินทรัพย์ธรรมดา แต่คือเครื่องมือเก็บมูลค่า ดังนั้นครับ หากมองในมุมการลงทุนระยะยาว ราคาทองย่อมมีแนวโน้มปรับตัวสูงขึ้นเรื่อยๆ ถึงแม้จะมีผันผวนในระยะสั้น แต่ในภาพรวมแล้วนะครับ ทองคำก็ยังคงเป็นสินทรัพย์ที่ไว้ใจได้เช่นกันนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ กับเรื่องของสาเหตุที่ทำให้ราคาทองปรับตัวสูงขึ้นเรื่อยๆ มีเพื่อนๆคนไหนครับซื้อทองคำเก็บไว้บ้าง ลองคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ